ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปี
สดๆเลย
กินได้
จริงเหรอ
อร่อย
ขอตัวนึงได้ไหม
หวาน กินได้
เออ ไม่อร่อยเลย เออ <laughs> ไม่อร่อยจริง ไม่ใช่กินอย่างนั้นนี่ ต้นต้นใส่ยำนี่ ว้าว เย้ แบบนี้ไม่มีในญี่ปุ่นเลยแน่ๆ เพราะว่าหนาวอะ <laughs> ช่วงนี้หนาวมาก แต่ญี่ปุ่นหน้าแบบนี้มันโอ้โหแต่วันนี้มันมันแข็งแล้วล่ะ โอ้ข้าวสารผมไม่ได้มานานละ โอ้ดีใจมาก สมัยวัยรุ่นอายุ ยี่สิบเอ็ดนะฮะ ผมเดินแถวนี้ แล้วก็ นั่ง Tuk Tuk แบบนี้แหละฮะแล้วก็ไปซีลอม <laughs> ไปเข้าสารรอดสมัยนั้นนะไม่มีใครรู้จักเลยครับเข้าสารรอดนะฮะไม่ค่อยรู้จักครับ โอเคครับขอบคุณครับหกสิบนะฮะโอ้ยถึงแล้วถึงแล้ว จำได้ว่ามีไข่จ๊อก อ๋อตอนเช้าแล้วนะอาจจะเวลานี้ไม่ได้แล้วผมตั้งใจจะมาร้านนี้ครับมานี่ครับมาเลยครับเฮ้ยระวังนะครับระวังครับ ร้านนี้เลยครับ แล้วไปรษณีย์อยู่ที่นี่ใช่ไหมยังมีอยู่เออยังมีอยู่ สมัยก่อนเนี่ยครับไม่มีอีเมลครับ <laughs> สมัยผมท่องเที่ยวครับ <laughs> ผมก็จะต้นต้นส่งจดหมายให้พ่อผมยังมีชีวิตอยู่อะไรเนี่ยครับ <laughs> ไม่มีอีเมลก็จะผมมา ตอนนี้ผมมาไปรษณีย์ที่นี่ฮะของสาขาบางลำพู ครับ นี่นี่เลยเหมือนเดิมเนาะแล้วก็เข้าซอยนี้ครับซอยบางลำพูนะครับ เนี่ยใกล้ๆข้าวสารแล้วก็ ร้านนี้แหละครับอยู่ตรงกลาง ที่ใต้ร่มสีเขียวหมดเลยนะแถวนี้ <laughs> ตรงนี้แหละครับ <laughs> ตรงนี้แหละ สวัสดีครับ คุณลุงครับสั่งสั่งข้าวได้ไหมฮะ
ได้ครับได้ครับ
ได้ว่า ต้มยำกุ้ง
ครับ
อร่อยมาก
ครับขอบคุณ
ชิมไหมครับ ลองดูนะครับ
ก็คงจะจริงนะเพราะคนลูกค้าผมเยอะ <laughs> ถ้าถ้า
<laughs> โอเคต้มยำกุ้ง
ถ้ากลางวันคุณมาต้องต้องต่อคิวอะ
เอาล่ะฮะ
หน้าร้านยาวอย่างเงี้ย
เอาล่ะครับถ้าอย่างนั้นเวลานี้โชคดี
เวลานี้จะว่าง
ถือว่าโชคดี
ครับผม
ต้มยำกุ้งแล้วก็มีอะไรแนะนำให้ไหมครับจัน
มีกุ้งกระเทียม
ฮะ
เอ่อเผ็ดคุณกินได้ไหม
ได้
ผัดหอยลายก็อร่อย
ถ้างั้น
ผัดฉ่าทะเล ผัดฉ่าทะเลกินได้ไหมครับ
กินได้ครับ
ได้
ถ้างั้นต้มยำกุ้งกับ หอยลาย
ครับ
ได้ไหมครับ
ได้ครับ
สองอย่างก่อน
ได้
นะครับครับผม
ครับ
ร้านชื่ออะไรครับ
เอ่อร้านต้มยำ
ร้านต้มยำครับชื่อตอมมากเลยครับ
ร้านต้ม
ต้มยำห้าสิบสองนะครับ
นางสิบสอง
นางสิบสอง
แม่เขามีลูกสิบสองคน
เออเออ
แม่ไม่ใช่คนนี้นะแม่เขาแม่เขา
แม่เขามีลูก
สิบสองคน
สิบสองก่อน
ก็เลยชื่อร้านนางสิบสอง
นางสิบสองนะครับอันนี้ฟุตบอลได้เลยนะครับสิบสองก่อนครับยังเหลืออีกสามก่อนฟุตบอลเก้าก่อนครับนั่นดีกว่า ขอบคุณครับอันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ ร้อยห้าสิบอันนี้ครับ ร้อยหนึ่ง ก็ ร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยบาท โอเคนะถูกนะต้มยำอันนี้พิเศษตรงไหนอะครับ
เอ่อใส่มันกุ้งแล้วก็ใส่ยอดมะพร้าวใส่เห็ดสามอย่าง
ใส่เห็ดนะย่างอ๋อไม่ใส่ อ่ามะน้ำมะพร้าวไม่ใส่เลย
ใส่แต่ใส่แต่ยอดมะพร้าว
ยอดมะพร้าวเลย
ใช่
โอ้ผมไม่เคยเห็นแบบนี้ครับ
ครับ
โอเคขอบคุณครับ แล้วก็ใช้ มันกุ้ง มันกุ้งนะครับ เนี่ยครับ อืม โห หอม ลืมไปเลยเมื่อกี้รสชาติน้ำเซนเสบนะครับเมื่อกี้เข้าปากใช่ไหมครับลืมไปเลยครับ โห อร่อยมากแล้วก็มี เห็ดนะครับ เห็ดอย่างเงี้ยแหละ อืม โอ้ อร่อย ขอบคุณมากครับให้ชิมเหรอครับฮะ ขอบคุณมากครับ <laughs> ครับขอบคุณมากครับ ใครให้หมูกรอบมา กินเลยนะฮะ อืม อร่อยมาก
กินคู่กันที่อร่อย
อืม หมูกรอบข้าวต้มยำ โอ้เข้ากันเลย ตั้งแต่เมื่อก่อนนะครับคนต่างชาติอย่างญี่ปุ่นอย่างฝรั่งอะไรเนี่ยครับเขาก็ชอบมากินที่นี่นะครับทุกคนเนี่ย มีบัคพักนะเขานั่นนี่แล้วก็กินเพราะว่าไกด์บุ๊กหนังสือท่องเที่ยว ของของประเทศเขาอ่ะเขาแนะนำร้านนี้แหละเยอะมากครับใจดีมากเลยครับ ผัดกุ้งกระเทียมทำให้ด้วยอืม เนื้อเยอะขนาดนี้กินต่อครับขอบคุณมากครับ อร่อยอะไรนะครับเต็มไหมเหรอครับ
แถมให้ แถมให้ชิมดูค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ใส่ถุง
โอ้กินหมดเลยครับกินหมดเลยแน่นอนครับ กินนะครับ อืม ร้อนอร่อยมาก คุณน้องอร่อยมากเลยครับขอบคุณครับ กุ้งเนี่ยสดมากอ่ะ แบบเคี้ยวแล้วรู้สึก ตึงเลยอ่ะ อืมบางกองคนไทยคนไทยนะครับยังไม่ค่อยรู้จักนะครับแต่คนต่างชาติเรานะครับ ก็จะชอบมาเที่ยวชอบเที่ยวก็จะมาแถวข้าวสารบางลำพูใช่ไหมครับเขาก็จะเรียกว่า ต้มยำบางลำพู ร้านต้มยำบางลำพูประมาณนี้แหละครับเขาก็จะค่อนข้างรู้จักเยอะครับนะครับ นี่แหละร้านที่คนติดใจ すごいไทยแลนด์ อร่อยมาก ขอบคุณมากครับอร่อยมากเลยครับขอบคุณครับเท่าเท่าไหร่ครับทั้งหมด
กระเทียมไม่คิดสองร้อยห้าสิบค่ะ สองร้อยห้าสิบ
ห้าสิบสองร้อยเจ็ดสิบแต่เราได้สองร้อยห้าสิบ แถมจาง กุ้งกระเทียมด้วย <laughs> ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับอร่อยมากเลยครับเดี๋ยวมาใหม่นะครับครับ โอ้ยร้านนี้อร่อยมาก โอเค ตอนต่อไปนะครับ พายเดินเล่นบางลำพูบางลำพูต่อนะครับไปครับ すごいไทยแลนด์ไปไหนครับตามมาเลยครับ เอ้ย
That's what me like, you know.
เอ้ย
ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปี